นี่คือ
ครับ
ตก
พอเราทำเสร็จแล้วก็มากินกันเลยนะครับ เมนูอร่อยๆของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ โอ้โหก้อยสดโป๊ะตับพี่น้อง โป๊ะด้วยตับแล้วก็สบายนางอีกที่หนึ่งนะครับก้อยๆข้างใน ตัวนี้คั่วสุกนะครับคั่วสุกนะครับเนาะของผู้ใหญ่เนาะ นะครับ ส่วนจานนี้เป็นของเด็กนะครับคั่วสุกนะครับ
ของเด็กโคตรเผ็ดเลย
เด็กใส่พริกนิดเดียวนะครับ
นิดเดียวจะเผ็ด
ผักครับผักมาเป็นสวนพี่น้อง ทั้ง กะหล่ำปีทั้งผักชีใบเลื่อยแล้วก็ โห สาระแหน่นะครับ และข้างล่างก็สิมีอันนั้นนะครับเด้อพี่น้อง หมักตูมซาอุบ่ครับนี่ นี่ครับโอ้ยคักๆเลยนี่ครับพี่น้อง แจ๋วๆเลยครับ ไปลุยกันเลยครับไปลุยกันเลยครับ
เอาแก้วน้ำให้แม่หน่อย
สุดๆเลยนะครับ พี่น้องเมนูแซ่บๆเด็กๆลุยตัวสุกนะครับ นี่
อยากลองเหรอ
ไม่รอ อร่อยครับ อร่อยเลย อร่อยเลยครับ ตุ้ยเลยเด็กๆชอบ ก้อยสุกๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปลุยนะครับเนาะ โอ้ยครับ ตับพันก้อยครับพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย ตับสดๆครับ พันก้อยเข้าไปหอมเอ้ย หวานไงพี่น้องหวาน เจ้าครับมาเลยทำกันเลย นะครับอันนี้เป็นตัวซุกครับ ตัวซุกซุก คักเครื่องครับคักเครื่อง เบิ่งกระลำคักๆเลย ครับ เอายอดบักตูมซะอูจังหน่อยครับ นี่เลยครับ เลยเอามาพันกระก่อยนะครับ พันกระสบายนางคักๆของอยู่ โอ้ยทั้งสบายนางทั้งตับครับ คักกันครับผม ตับสุกครับตับสุก กินเลยลูกกินเลย
เผ็ด
ครับเดี๋ยวจัดกระเทียมโทนครับ บำรุงสุขภาพได้กระเทียมโทนเนี่ย เพิ่นว่าบำรุงสุขภาพทั้งเพศคักขนาดได้เพิ่นว่า ความเชื่อพี่น้อง ครับ จัดไปครับ ขึ้นจมูกหินๆพี่น้อง กระเทียมโทน ขนาดครับ เอาละ ครับสมัยนั่งพันเลย ทุกอย่าง เอาครับตับครับตับชิ้นนี้ โอ้ตับโปก่อยครับพี่น้อง
ไปปิดไฟหน่อยพี่ไปแจ็คหลอดไป
ตับชิ้นงามๆเลยครับ ครับผลงานของพวกเรานะครับ EMA เล่ครับพี่น้อง คักขนาดครับ ก้อยโป๊ะตับโป๊ะสบายนางโป๊กหนาโอ้ยครับสุดยอดเลย ขมติวเลยครับ ขมจนเห็นคือเฮือนผุนแล้วพี่น้อง นะครับนะครับ แสบเป็นแสบ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเด้อ นะครับพอดีฝนฝ่าข้างนอกมานะครับฟ้าเหลื่อมยิ้มยับยิ้มยับนะครับไฟดับครับ ขอบคุณหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย